ส่วนของการประกาศแสดงตนเองให้เลือกแบบแสดงความจำนงประกาศแสดงตนเองทางด้านซ้ายนี้นะครับ หากต้องการเพิ่มรายการครั้งใหม่กดปุ่มบวก ตรงนี้จะแสดงรายการที่เคยยื่นไว้อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นแบบประกาศแสดงตนเองขึ้นมา ก็ให้ระบุทุนจดทะเบียนวัตถุประสงค์ จัดทำประกาศแสดงตนเองครั้งแรกหรือเคยขึ้นมาก่อนแล้ว มีสหภาพแรงงานไหม มาตรฐานที่เคยได้รับรองมีไหม แล้วก็ระดับของการประกาศแสดงตนเอง คือระดับไหน หลังจากนั้น การแนบไฟล์จะต้องกดบันทึกก่อนนะครับถึงจะแนบไฟล์ได้ดังนั้นเราต้องระบุ ชื่อสกุลของผู้ยื่นก่อน และกดบันทึก หลังจากนั้น เราจะยังส่งข้อมูลไม่ได้ครับถ้าเรายังไม่ได้แนบไฟล์ก่อนให้เราแนบไฟล์ให้ครบถ้วน ประกอบด้วยหนังสือนิติบุคคลนะครับต้องแนบอย่างน้อยหนึ่ง แล้วก็ตัวแบบประกาศแสดงตนเองตามแบบกรรสองเจ็ดนะครับ แล้วก็ต้องมี แบบรายงานการประเมินตนเอง ตามข้อกำหนดมรท คือกรรสองแปดนะครับ ในแต่ละหัวข้อสามารถแนบไฟล์ได้มากกว่าหนึ่งไฟล์นะครับไม่จำกัดจำนวน เมื่อแนบเสร็จแล้วไฟล์ก็จะขึ้นตรงกลางตรงนี้แล้วก็กดกลับสู่หน้าหลักครับ เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้ว ตรงนี้ยังไม่ใช่การส่งข้อมูลนะครับยังเจ้าหน้าที่จะยังไม่ได้รับเรื่อง จะต้องกดปุ่มส่งข้อมูลตรงนี้ก่อน และกดยอมรับแล้วตกลง หลังจากนั้นข้อมูลก็จะแก้ไขไม่ได้อีกและก็ได้รับรหัสอ้างอิงครับ